เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะทีมสีแดงเป็นแชมป์ เพราะฉะนั้นนะครับทีมสีแดงนะครับจะมีโอกาสชิงอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าหากว่าสามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้และ หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะจะมาจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ วันนี้นะฮะเรื่องราวของกำแพงของเรานะฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสุขอ่า นะฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยความสุข
สีแดงพร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับชิง หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นี้ให้ได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วและนี่คือความสุขของคุณ กำแพงซ่า
โถโถโถน่าเสียดายอย่างยิ่งครับกำแพงนี้จริงๆแล้วไม่ยากนะครับเป็นกำแพงของระบำฮาวายแต่ดูเถอะครับว่าผิดตรงไหนครับตรงขานี่แหละครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับที่ไปเกี่ยวกำแพงทำให้จังหวะการยิงของแต่ละคนนั้นสูญเสียไปหมดเลยครับกำแพงก็เลยหักพาเอาเพื่อนคนด้านข้างล้มหงายเก๋งแบบนั้นแม่ น่าเสียดายจริงๆครับโอกาสหน้ามาใหม่แล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ย
เป็นยังไงครับพี่
เป็นทีมเราแล้วผ่านไปสบายแล้ว
ใช่ โอ้โห
จริงๆแล้วจะบอกงี้นะฮะกรณีแบบนี้เนี่ยผมอยากจะให้ ผมอยากจะให้จริงๆแต่ว่าผมกลัวสีน้ำเงินจะด่า
โอ้โห
เพราะเมื่อกี้นี้สีน้ำเงินก็แตกหักแบบนี้
ไม่ต้องกลัวด่าด้วยแหละ
เข้าใจครับ
นะฮะนี่ถือว่าร่วงนะฮะไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทีมสีน้ำเงินนะและคุณก๊อฟขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณทีมสีแดงและคุณอุ๋ยนะครับขอบคุณครับ และวันนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ เจ ดี Pool และกาแฟเนเจอร์กิฟต์ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมเล่นรายการของเรานะฮะสมัครเข้ามาได้เลยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายการของเราเข้าไปดูได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช HoleInTheWallThailand ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาพบกับศึกยักษ์ชนยักษ์ที่มีน้ำหนักรวมกันร่วมกว่า สองร้อย กิโล ลำพังตัวรอดรูก็ยากยังอุปกรณ์มาทำให้ลำบากกันอีกทำไมเนี่ย เตรียมหากันได้เลยพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะครับ